ธรรมชาติทั้งนั้นโอ้สบายสบาย
กิมซุง
ออก
ครับชื่อของมันก็ไม้ไผ่กิมซุง
<coughs> ออกจากทะเลมาห้องธรรมศาสตร์สุดยอด <laughs>
ที่จริงมันชื่อฉายวิเศษในเชื่อความครับ
อะไรนะ
ฉายวิเศษเนเจอร์ความ
สายพิเศษในเชื้อความ
ฉายวิเศษ
ฉายวิเศษ
เน อ่าเนเจอร์ความ
เนเชื่อความ
ครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ไปเร็ว เฮ้ย
เป็นสวน
คล้ายๆธรรมชาติเนาะ
เอ้า ก็ธรรมชาติไง
สวน น่าจะใช้สวนยาง
ใช่ นี่เป็นสวนของเขาเข้าไป
เหรออันนี้ของเขา
ข้างในเนาะ
อ๋อ แล้วก็เข้าข้างในอีก
นี่
ตอนนี้เท่ากับ
โค้ง
โอ้ย เดินทาง
โอ้ ดูรถได้สบายเลย กระจกโค้ง
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากภูเก็ตแล้วเด้อพี่น้อง กามาอยู่ใน
สบายดีพี่น้องการทักทายสบายดี
อ่า
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมสุขคนพี่น้อง
อยู่ในคำแสง
กา มาเข้าสู่อ่าอิหยังเกาะ
บรรยากาศธรรมศาสตร์
พังอ่าจังหวัดอะไรนะพังงา
อ่า
มา
พังงาเนาะ
พังงาอ๋อถึงพังงาแล้วเหรอเนี่ย
แม่นออกจากออกจากภูเก็ตมา
อู้
อยู่เขตพังงาแล้ว ตอนนี้ก็
เที่ยวสวนน้ำ
มาเที่ยวสวน
เที่ยวสวน
สวนของพี่
อ่าพี่ชายที่
ชาย ไม่ใช่
พี่ชายจาก
อยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตนั่นแหละนี่นี่จะเป็นอ่า
อ่า ที่เรา พักอยู่ที่นู่น
พี่สาวเนาะอยู่อยู่บ้าน
อ่า
อยู่สวนนี่แหละพี่สาวจะอยู่ เราก็เลยมาพี่ชายพี่เมธีพามาแวะโอ
อืม สว้ยอยู่นะ มีที่เล่น ที่เล่นน้ำด้วย โอ้
มันเป็นร้านพัก
สุดยอดเลย
น้องสระกว้างมาก
ของ
อันนั้นเป็นที่
ที่พักของนอกเหรอ
อ๋อเป็นคล้ายๆรีสอร์ทเนาะห้องพัก
อ่า
รีสอร์ท
นี่ก็ที่พักเป็นเรือ
โอ้
อืมสุดยอดแห่งพี่น้อง
จะได้ขี่
อืมแนวลิน
แล้วก็เกียร์
แนวลินแนวแลน
แนวเดนอะไรคือแนวเดน
เอ้าเฮาแลนแลนแลนเวียนเลย
นี่ครับมีห้องร้านอาหาร
ที่เกาะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารน้ำไผ่
อ๋อ
กาแฟ
กาแฟ อืมอืมครับสวัสดีครับพี่
ดีครับดีครับ
ครับ อืม
ของนี่ของธรรมชาตินะ
ของธรรมชาติเนาะ ของน้ำใสเลย ทำจากไม้ไผ่
ทำมาจากไม้ไผ่
ครับ
ธรรมชาติทั้งนั้นโอ้สบายสบาย
กิมซุง
ออก
ครับชื่อของมันก็ไม่ไปกิมซุง
<coughs> ออกจากทะเลมาห้องธรรมศาสตร์สุดยอด <laughs> ไปไปไปยังมาพี่มาพี่
ไปไปไปเล่นไปเล่น
ยังได้ปะ
ได้ได้
ได้อยู่เนาะ
ไปนี่ก่อนบ่ โอ้ย อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆธรรมศาสตร์เนาะ
อืมอย่ามันหักนะ
บ่ไม่บ่ฮักบ่ฮัก
อันนี้เป็นเป็นสวนอะไรนะชื่อชื่อสวน
อ่าที่จริงมันชื่อฉายวิเศษเนเจอร์ฟาร์มครับ
อะไรนะ
ฉายวิเศษเนเจอร์ฟาร์ม
สายพิเศษในเชื้อความ
ฉายวิเศษเน
ฉายวิเศษ
อ่าเนเจอร์ฟาร์ม
เนเชื่อความ
ครับ
<laughs>
อ๋อ <laughs> ฟัง
<laughs>
พี่พี่พูดภาษากลางได้ไหมถ้าถาม
ได้ครับได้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 
อ๋อ
ฟังแบบพี่พูดใต้มันแบบ
เอายังฟังไม่รู้
ฟัง
พาฟังไม่รู้
เรื่อง
อ่าใช่
เรื่อง
<laughs> ครับ
<laughs> เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ
<laughs> อันนี้ ลิ้นนี่อ่า
ลิ้นลิ้นลิ้นยังพันอยู่
ลิ้นลิ้นยังพันอยู่แบบมันอยากจะ
<laughs> อ่า
ไม่รู้มันจะไปทางไหนดี
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เป็นลาวเป็นไทยเป็นใต้เป็น <laughs> โอ้
ครับ
โอ้มันจะสวย
โหสุดยอด มากที่ บ้านเฮาก็สิ
บรรยากาศ
คล้ายๆบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง คล้ายๆบรรยากาศเนาะแต่ว่าอ่าทางเขามันก็สิผสมผสานแบบ
อ่า
เป็นงานจากงานสร้างขึ้นนำเนาะ
ในงานธรรมศาสตร์
แล้วก็มันสิทันสมัยมีความทันสมัยประกอบเข้าไป ส่วนทางเรามันสิเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะมันก็สิบ่
อืม
บ่สวยงามปานใด
ไปทางนั้นไหมเธอ
อืม
โอ้
ไม่หักไม่หัก
มันไม่หักหรอก
มีมีปลาไหมตรงนี้
มีครับ
มีเนาะ
ปลาจากธรรมชาติเนาะ
ปลาจากธรรมชาติเพราะมันเป็นคลองของ มันเป็นคลองสาธารณะ
อ๋อ
มันไปทะลุทะเลได้ด้วยนะ
เหรอ
ไปทะลุทะเล
ครับเขาเรียกว่าเขาหน้ายักษ์
เขาหน้ายักษ์
โอ้ไปทะลุทะเลไปนู่นไปนู่นไปนู่นเนาะ
ครับ อ่าแต่ต้องขี่เรือไปนะ
อ๋อ <laughs> เราเราว่ายไปไม่ได้ <laughs> มันจะจมก่อน
<laughs> แล้วแต่
นี่เดี๋ยวโดนฉลามกัดเอา
อ่า โอ้ย แต่นี่มันน่าจะไม่มีนะ อ่า เดี๋ยวจะให้พี่เขาพาไปดูรอบ
อืมอ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ
ๆอ่า
ภายในนี่แหละตัวใดจุดสนใจเนาะ
โอเค
โอ้ตัวนี้จะเป็นแบบรูปร่างเหมือนเรือเนาะ
ครับ
เหมือนเรืออะไรอะไรนะ อ่า
เขาเรียกเรืออะไรเนี่ยพี่
เรือสลัดเรือจม
ไม่ใช่
<laughs>
มันเป็นเรือ
<laughs>
ท่องเที่ยวอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อ
เออ
เรือใหญ่
โอ้นี่นี่
ครับจะ
สื่อใช่ไหม
จ่ายพิเศษ
สายวิเศษ
สายวิเศษโอ้เป็นสาย
หก
หกห้าสี่สอง
วิเศษ
สี่สองสามอ้าว
สาม
คืออะไรหกห้าสี่สองสาม
อ่าวันเดือนของเขา
อ๋อ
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 ที่ตั้ง
ผมในเรื่อง
อ๋ออันนี้เป็นเป็นยังไงเป็นห้อง
อ๋อ
อ่า
พักหรือเป็นยังไงเนี่ย
เป็น
อันนี้เป็นห้องตรงนี้เป็นห้องสัมมนา
ห้อง
คือยังไง
สัมมนา
ใส่รองเท้าได้เลยครับ
ใส่ได้เหรอ
ครับ
อ๋อห้องสัมมนา
เป็นห้องจัดเลี้ยงครับตรงนี้ห้องประชุม สัมมนาประชุม
นี่อ่าถามก่อนเป็นเป็นเป็นจังหวัดอ่าพังงาเหรอ
ครับเป็นจังหวัดพังงา
อำเภออะไร
อำเภอท้ายเหมือง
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 โอ้ อย่าลืมนะถ้า เอฟ ซี หลายๆคนดูก็แวะมา
อืม
ใช้บริการ
ที่นี่ได้
มาแวะแวะมาพักมาเที่ยวมาดื่มมาอะไรก็ได้เป็นสวนอาหารเป็นมีที่พักมีสวนอาหารให้กินร้านอาหารให้กิน
อ๋อ ไม่ใช่ ให้ให้พี่เขาบอกละเอียดไหม
อืมนี่
ถ้าถ้าเราจะเข้ามา มาที่นี่อะต้องมายังไง
อ๋อต้องมาถ้าตั้งจุดมาจาก
อืม
โคกลอยก็ขี่ตรงเข้ามาเลยครับ ขี่ตรงเข้ามาตรงอำเภอท้ายเหมืองแล้วก็ขี่เข้ามามันจะอยู่
ตรงมาเลย อ๋อ
ตรงข้ามกับน้ำตกมันจะมีน้ำตกฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นมีน้ำตกอ๋อ
ครับฝั่งของถนนมีน้ำตกติดกับบ้านเรือนไทย
อ๋อบ้านเดินไทย
อ่าเราจะมีป้ายขึ้นว่าสวนน้ำ
สวนน้ำ
อ๋อแล้วก็
อ่า
สวนน้ำสายวิเศษ
ขับ
ครับ
ขี่เข้ามาเลย
วอเตอร์พาร์คอ่า
โอเคค่ะชมต่อ
เพื่อ
ตรงนี้เป็นมุมปิ้งย่าง
เพื่อ โอ้
โอ้โห
อ่าตรงนี้เป็นมุมปิ้งย่างครับ
สุดยอด
ว้าวมีเรือด้วย
อืม
นั่นเป็นท่าของชาวบ้านท่าประมงของชาวบ้าน
เหรอ
เขาก็หากิน
อ๋อ
หากินในบริเวณลำคลองแถวเนี้ยครับ
ตามนี้ โอ้
ลำคลอง เขาออกสู่ทะเลได้ด้วย
ออกสู่ทะเลได้ด้วย
โอ
โอ้มันมั้นไม่มีอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าน้ำตกอะไร ห้วยนี่
อ๋ออันนี้มันเป็น
มัน
มันคลอง
คลองอะครับ
อ๋อมัน
น้ำตกก็ไปฝั่งนึง
อ๋อมันจะแยกกันเลย
แยกกัน
เรือเรือเรือวิ่ง
อ่าฝั่ง
อ่า
ออกไป
นี้มันเป็น
มันเป็น
ได้เลย
ทะเล
คลองเลย
อ๋อ
อ่าฝั่งนู้นเป็นภูเขาน้ำตก
อ๋อ น้ำจากภูเขามันไม่มีคลื่นข้างล่าง
ครับ ครับ
สุดยอด
อันนี้
ยกนิ้ว
เลย
เป็นมุมปิ้งย่าง
ให้
นั่ง
โอ
เข้าใจช่างเนาะ
้
สุดยอดจริงๆนี่คือปิ้งย่าง
ไปต่อ
ไป
เราดูห้องพัก
นี่เขามีไอ้อะไรเขาเรียกสมอ
ห้องพักนี่ข้างบน
ไหนอะสมอเรือ
อ๋อสมอ
<laughs> อ่าสมอเรือ
ห้องห้องพักข้างบน
ครับ
<laughs> โอ้มีห้องพักอีก
นี่คือผู้ดูแล ที่นี่
เหรอ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ ไอเนี่ยแล้วที่ว่าจะเอาเอาลงเนี่ย
ครับเนี่ยเรื่อง SUP board
โอ้โห เขาเรียกอะไรนะ
SUP board
สปอร์ต
อ่า
โอ้
อืม
สองแสงลองไง
ได้สบาย
อือหืออันนี้ก็จะเป็นที่พัก
ที่พักเนาะด้านบน
ที่พักที่พักบนเรือ
ถ้า
รวมๆนี่มีกี่ห้องคะพี่
อะไรครับ
ที่พักเนี่ย
ที่พักตรงนี้มันเป็นห้องใหญ่เก้าเตียงบนเรือ
อ๋อ
โอ้
เป็นรวมเลย
ครับ
มาเป็นกลุ่มเป็นทีม
อ๋
มาเป็น
เนาะ
อ
กลุ่ม
แบบแบบเป็นทีมมา
แบบนี้เลย
อ่า
ก็พักได้สบายสบายกันหลายคน
อ่ะขอถอดรองเท้า
เก้าเตียง่
นี ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีแอร์ให้ด้วย
สุดยอด
โอ
นี่แหละ
้
ถ้าถ้าราคาปก
เป็นกลุ่มเป็นทีม
ราคาปกติอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคานี่ผมไม่รู้ผม
อ๋อ
อ๋อต้องแคชเชียร์เนาะ
<laughs> ต้องต้องต้องถามข้างล่างครับ
เออต้องหาเคาน์เตอร์ไง
ข้างบนมีวิว
โอ้ข้างบนยังมีอีกโอ้
มีอีก โอ้คิดว่าหมดแล้ว
ข้างบนนี้เป็นจุด
สามชั้นนะเนี่ย
อ่าเป็นจุดกลางเต็นท์ก็ได้ครับใส่รองเท้ามา
อ๋อ
อืม
เนี่ยครับมันจะเห็นวิวภูเขาวิว
โอ้โห
โอ
หมดเลย
้
มีสามชั้น นี่
นั่น
เห็นหมดเลย
มันช่างสุดยอดจริงๆมันช่างโสฟา
ว้าว
<laughs> คักแห้งพี่น้อง
กางเต็นท์นอนนะ
ครับนี่ครับจุดตรงนี้ก็เป็นจุดกลางเต็นท์
อืม สิได้แนมเห็นแบบหลายๆแนมเห็นวิวสูงๆ
วิวธรรมชาติ
ภูเขา
อืม โอ้นกโนปูปีกยังหลายเนาะสัตว์สัตว์ยังหลายอยู่
เขาอนุรักษ์ไงที่นี่เขาไม่กิน
อืม
ไม่เหมือนที่เราเรา
เป็นบ้านเรานะหมดเลย
อ่าที่นี่ก็อนุรักษ์ครับ
ใช่สัตว์ป่า
ถ้าที่ลาวนะหมดนะ ไม่มีเสียงนกเลย
ถ้าเห็นอย่างนี้ปั้งเลย
จริงเหรอ อ๋อ อันนี้มีลิงฝูงใหญ่นะ
เหรอ
มันที่อยู่
อ
ไม่ดีด้วย
ฝั่งนี้
ืม
ครับมีลิงฝูงใหญ่ลิงเสน
ว้าว สุดยอดเลยที่เนี่ย
ไปเดินขึ้นบันไดดูฝั่งนู้นดูได้หมดเลย
เออ โดยจุดอ่า
ชมวิว
ภายในสวน
บริเวณกว้าง
โอ
เออ้เขาเข้าใจงานสร้างนะ
อืม เขาเข้าใจทำ
เนี่ยมันจะเป็นจุด เห็นหมด ตรงนี้
อืม
อ๋ออันนี้จะเป็นหัวเรือเลย
นี่จะเป็นบริเวณสวนนะ
ครับนี่คือหัวเรือ
เสียวเหมือนกันเนี่ย <laughs> สูงอยู่นะ
สูงอยู่นะ
อ่า
อืม นู่น
หัวเรือ
โอ
อืมอู้ป้ลาเขาเลี้ยงปลาด้วย อืม
โอ้มีปลาด้วย
ครับ
เออปลานิลนะ
มีปลานิลปลากระพงกระพงขาวกระพงแดง
ที่ อืม
ปลาหูช้าง
อ๋อ
หลายชนิดครับ
อืม
แล้วไอ้ปลาเล็กนี่มันถ้าเรามาปล่อยมันจะไม่กินกันหรอ
ไม่กินครับ
มันมันใหญ่นะที่มันใหญ่มัน
มันมันมันจะหากิน
โอ้มัน
เออ
กันอยู่ในบริเวณสระเนี่ยครับ
กว้างเนาะ
ใช่ มันก็หนีมันที่มันใหญ่
เรารับซื้อจากชาวบ้านด้วย
หรอ
รับซื้อปลาเล็กจากชาวบ้านแล้วเอามาปล่อย
อืม
อ๋ออันนี้ที่ปล่อยเนี่ยเป็นปลาธรรมชาติเลย
ใช่
ครับเป็นปลาธรรมชาติที่ชาวบ้านก็หามามันก็ได้
อ๋อ
อืม
ช่วยชาวบ้านด้วย
ได้ค่ะ
อ่าได้สนับสนุนชาว
อืม
อ่า
บ้านด้วย
อู้คักให้พี่น้อง
นี่
<laughs> ไป
สุดยอด
ลงไปข้างล่าง อืม อันนี้เป็นอ่า ห้องพักเนาะ ห้องพักอ่าเป็นบ้านอะไรนะเขาเรียกว่าบ้านทำด้วย ไม้ไผ่เนาะ อู้ สุดยอดจริงๆ โอ้หอมหอมหอม หอมมาก เอ้า
ของมาหาเดียว นี่พี่น้อง้
อู บรรยากาศตกแต่งภาย
กำลังเคยเห็น
บรรยากาศตกแต่งภายใน
เป็นอารีสอร์ทที่แบบน่าอยู่น่ามาน่าเที่ยวน่าพักผ่อนแห้งพี่น้อง
สบายสบายเป็นเป็นแบบสบาย
เข้ามานี่กลิ่นหอมหวนๆเลยแล้วก็เตียงนี่เตียงใหญ่นี่สามารถนอนได้สามคนเลยนี่ มันใหญ่มันกว้างดีเนาะแล้วก็เขาจะมีเป็นไอ้ตั้งนั่งทีวี
อืม
โต๊ะกินข้าวไอ้เฮือนครัวแล้วก็นี่
อ๋อ นี่นี่ผ้าอัดปากโดนแล้ว
ว้าว เขามีให้ทุก้อย่างเลย
อู เอ้า ข้างในก็มีห้องนอนอีก
นี่ในตู้เย็นก็มี
เอาทำไมมีสองห้อง อ้าวข้างในก็มีอีกพี่น้อง
มีเยอะห้องน้ำมีสองห้องน้ำนี่มีสองอันพี่น้องเตียงนอนนี่ก็มีสองอันใหญ่เลย
อืม โอ้อะไรซ้ำบ้านหลังหนึ่งเลยเด้นี่พี่น้อง
นี่ สบายสบาย
ซ้ำบ้านหลังหนึ่งเลย
สักอยากจะรู้ค่ะ
เอาห้องเจ้านี่
ค่าเช่าเอ้ย ค่าที่พักจังเลย ข้างนอกก็จะชมวิวเลย
ตอนนี้เฮาบ่สน นี่ห้องน้ำนี่ก็ห้องน้ำเนาะ โอ้สุดยอดนี่ก็จะเป็นอ่า หน้าต่างส้ม
ชมวิว
ส้มสระข้างนอกเนาะโอ
กินเดิม้ ส้มแซวกันอยู่นอกอะโอเคพี่น้องนี่ต่างวงอยู่นอกนี่นั่งใส่กันด้วย นี่นั่งลงนี่เอาหมูกระทะมาเห็นเอา
คิดแต่นั่น
ก็เอาหมูกระทะมาใส่นี่แต่ก็นั่งเรียนกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มปอก
อืม อืมเอาไปเปลี่ยนเครื่องพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปลินทันอยากลินอันนั้น
เสียบเลย อ่าโอเค
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเครื่องก่อนพี่น้องอนุญาตเปลี่ยนเครื่องก่อนไปใช้ละเครื่องจะได้เปลี่ยน
ลองก่อนใจยังไงอ้าว
ต้องปลดปลดก่อน
อ๋อ
ปลดก่อน
นี่ที่เขายื่นพายใช่ไหม
ครับยื่นป้ายดังป้ายได้พี่
อ่า
ธรรมดาธรรมดาจะยืนครับ
เออทำงานเขาจะยื่นมันไม่ไป
อ๋อ
อืมเอาออกอีกนิดนึง
พลิกอ่ะ
แต่สำหรับคนหนังนี่คือไอ้
<laughs> Khamseng ตัวใหญ่
ไม่เป็น
นี่อ่ะพี่ซันไป
เออช่วยว่ะเออสวยว่ะ
นี่ครั้งแรกได้ใส่เสื้อชูชี
ต้องใส่ไม่ได้หรอก
ร้านนี้ไม่ใส่ก็พู
<laughs> ฟู น้ำฟูเลย ไปเที่ยวทะเลอันนั้นไปดิ้นน้ำทะเลนะ
เออฮิตไป
ได้ครับ ลงไปก่อนนะครับ
อยู่
มันจะ
เหยียบไปมัน
กลางๆอยู่
ตื้นไหม
เหยียบไปมันเท่ากัน
อยู่กลางๆ
นี่เหรอ
หน้ามันนี้
กลางๆอยู่กลางๆ
หันหน้ามานี้
หันไปโน่น
ใช่ครับ
ไอ้ที่เรามองเห็นนี่ลึกความลึกเท่าไหร่
ประมาณสองเมตรกว่า
โอ
ว้าวส้องเมตร ขาชัน
เอาเอา
ยืนนะ อุ้ย ไม่เอาเดี๋ยวขอมาทางนี้ เอาเดี๋ยว อืม ไอ้ที่เป็นคลองนะมันเป็นคลอง มันจะนี่
<laughs> โอ้คักอะไรวะแม่นี่
แล้ว
ไม่มีปลาตัวใหญ่นะ
อ่ะ
ไม่มีตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นี่
<laughs> เอาดิเอาดิดิ ไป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 
ครับตอนนี้ก็ยืนสบายก็ดูปลาดูอะไร
ชมวิวเนาะ
ครับ
มันเลิกบอก
เอาสองเมตรกว่ามันกระท่วมหัวแล้ว
เนี่ยเบิ่งคือตื้นๆเอง
<laughs>
เก่งเนาะ
เอาหนำมันใส่เนาะ
คำแสงไม่ไปลอยที่คลอง คลอง
ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
ไปเร็ว เฮ้ย อยากเล่นน้ำอยู่แต่กลัวว่ายน้ำไม่
โอ้ น้ำใสแห้งเลยพี่น้อง
ของเหลือใครอันนี้
มันไม่เค็มเหมือนทะเล
ครับ
<laughs> ทะเลมันจะเค็มอ่ะ
อันนี้มันเป็นน้ำกร่อย
อันนี้มันเป็นน้ำจากธรรมชาติ
ครับน้ำกร่อย น้ำ
ไป
ว้ายมันเข้ามาอะไรข้างใน มันจน
อ่ะพี่น้องกะสิได้อำลาพาจากเนาะจะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่
เรียกขึ้นหน่อยกลัว
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันคลิปหน้า อำลาพาจากพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ
ขึ้นได้ไหมไหวไหม
ไม่ไหว
เอาสองมือมาสองมือ
เอา เอา ดึงช้างขึ้น
อ่า
เอาช้างตกโคลน <laughs>
หืม
ไป
ปืนกึก